ครับ มอบ ให้กับเจ้าบ้านนะครับหม้อหุงข้าวถุงยังชีพนะครับเยอะแต่นี้ไม่มีปูเลยครับพร้อมทำงาน
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ นับหนึ่งสองสาม
กระทงใช่ไหมครับ
ไม่ไอ้ทางนี้เสร็จก่อนให้ทางผู้ใหญ่เสร็จก่อน
ครับ
ถ่ายรูปนะครับ นับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ครับ
ถ่ายรูปนะครับ นับหนึ่งสองสาม
มีผู้ประสงค์เพิ่มเติมไหมครับ สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตรังมอบ
ถ่ายรูปนะครับนับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกท่านครับ
หนึ่งสองสาม
ต่อจากนี้ก็เป็นของคุณพรเพ็ญเจิมงามพริ้งนะครับกรรมการเหล่ากาชาด
ถ่ายรูปนะครับนับหนึ่งสอง
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรัง คุณ
รับมอบต่อ
รับมอบครับเปิดซองดูเรียบร้อยนะครับ
ตังเยอะเลย
ถ่ายรูปนะครับ นับหนึ่งสอง
ผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นสำคัญครับสำคัญทุกอย่างครับ
โอเคช่วยจาน
ของนางสมจิตในอำเภอมนไทยหมูขายนายอำเภอสำราญรวมพลังความรักความสมัครสามัคคีรองสำนักงานเหล่าราชการพี่น้องชาวจังหวัดสำราญ
ท่าน เรียนมา เปิดไฟได้ยังเปิดไฟได้ยัง ต้องเปิดไฟด้วย
สร้างสมสิ่งที่ไว้อย่างยิ่ง
หลังหน้าเหรอ การห้องอีกทีใช่ไหม อ๋ออาจจะเป็นโซนแนวนี้ก็ได้นะ
มีแรงผลักดันใจความเมตตา
ไอ้นี่อาจจะนี้เผื่อวางทีวีตรงนี้
ของผู้ใหญ่มาช่วยนักเรียน
ใช่ไหมกั้นทีวีแล้วก็กั้นตรงนี้เป็นห้องนอนมุมนี้ก็ได้นะผมว่าเนี่ย
คุณค่าไม่ว่าจะเป็น
มุมนี้ดีกว่านะเนี่ยมุมนี้มันจะมีถ้าทางนี้มันเดินได้ไงถูกไหม
ทางชุมชนการ ร่วมกันพัฒนาก็ดี
แล้วก็แนวนี้นิดนึงบังแล้วก็นอนตรงนี้ได้
หรือ ดูแลในที่ต่างในเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เวลาเราเดินก็เดินมาทางนี้ออกข้างหลังได้ สองผู้ชายหนึ่งเรียนชั้นไหนครับ
ไป ไปพระอีกเยอะนะครับ
ม.4 อ๋อโตแล้วนะ
ครับ
โอ้สี่คนนี่นอน เบียดกันหน่อยนะ ฮะ
การนี้
อ๋อห้องน้ำอย่างดีเลย
กาชาตินายกไทย
อันนี้เป็นห้องน้ำ โอเค
ท่านนายกเป็น
อันนี้มันที่ดินของใคร
เพิ่มเติม
ต้องเจ้าของค่ะถ้าไม่งั้นเราสร้างให้ไม่ได้
มันเป็นที่ดินของเขาเอง
นะครับอีกตำแหน่งหนึ่งที่เพิ่งได้รับมาหมาดๆนะครับจาก สภากาชาดไทยที่ผมเป็นวิทยากรเอง
ได้ไหมไม่รู้กล่าว
นะครับพอรุ่นหลังๆก็มีวิทยากรที่อื่นมา
ขอบคุณกาชาติหรือขอบคุณเจ้าของท่านเนี่ย
นะครับผม
คุณเตรียม
มาปฏิบัติของรุ่นหนึ่งอำเภอน้ำจิตน้ำใจของ
ประกาศหน้าพูด พระพันปีหลวง
พี่น้องของราษฎร
นี่อาจจะกล่าวไม่ได้มั้ง
อำเภอสำราญอบตสำราญนะครับ
อาจจะเอาแค่กาชาตินะ
นะครับ
ที่พูดสักนิดหนึ่งเป็นพระมหากรุณา
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังปลัดจังหวัดตรังหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมาเปิด
เราก็ไม่ต้องยืนดูแกตื่นเต้น
มีผู้ใหญ่ที่สุดในจังหวัดตรังมาเหยียบบ้านนะครับผม ครับเรายังอยู่นะครับยังอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังตอนนี้มีการสัมภาษณ์เจ้าบ้าน